เฮ้ยใครบ้างโทรหาพ่อกูเลยนะ ไปด้วย
ตอนแรกอะค่ะก็ก็นอนปกติแล้วในซอยอะหมาเขาจะชอบเห่าอยู่แล้วตรงถนนอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้คืนนั้นอะที่ตื่นเพราะว่า อ่าพอดีหน้าบ้านนะคะจะเลี้ยงหมาจรอยู่ตัวนึง ชื่อชื่อน้องแดงนั่นแหละค่ะทีนี้เขาเห่าแต่ว่ารัศมีการเห่าเสียงของเขาอะมันไม่ได้ออกไปหน้าบ้านมันเหมือนกับว่าเขาเห่าเข้าในตัวบ้านก็เลยตื่นตื่นไปส่องหน้าต่างตรงที่หน้าบ้านก็ไม่เจอไม่เจอคนแต่ว่ามองเห็นน้องอ่ะหันหน้าเข้ามาทางตัวบ้าน ตรงข้างบ้านนะคะก็เลยมาส่องหน้าต่างฝั่งข้างบ้านก็เลยไปเจอโจรเขากำลังงัดหน้าต่างฝั่งที่น้องหันหน้าอยู่ค่ะก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นละค่ะคือโจรอ่ะยังไม่ได้เข้ามาหรอกค่ะคือเราตื่นไปเจอพอดี เจอเขากำลังงัดพอดีอย่างเงี้ยค่ะ ดีบ้านน่ะมันจะมีรั้วรอบขอบชิดคือเขาปีนกำแพงเข้ามาค่ะปีนกำแพงเข้ามาถึงตัวบ้านปกติอ่ะหมาตรงถนนเขาจะเห่าเป็นปกติแต่ว่ารอบเนี้ย คือเห่านานปกติแล้วหมาในรั้วบ้านเราก็คือเห่าเห่าใกล้เห่าดังแล้วก็เห่าแบบหันเข้าตัวบ้านมันมันแปลกกว่าปกติที่หมาทั่วไปเขาเห่าแบบเนี้ยค่ะ คือในในคืนนั้นตรงข้างบ้านนะคะมันมืดแล้วทีนี้ไม่เห็นหน้าโจรแต่รู้แค่ว่าเป็นผู้ชายตัวผอมสูงแล้วทีนี้ก็เลยแจ้งประสานพ่อกำนันหลังจากหลังจากที่โจรเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็เลยติดต่อช่วงประมาณตีสามนิดๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยติดต่อพ่อกำนันกำนันหัวหน้าชุมชนนะคะ บอกว่าเออมีโจรเข้าบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พ่อกำนันพ่อกำนันก็เลยมาดูให้แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรเพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้เห็นหน้าแล้วทีนี้กล้องวงจรของที่บ้านนะคะมันเห็นแค่ตรงหน้าบ้านมันสาดจากหน้าบ้านไปถึงถนนแต่ตรงข้างบ้านน่ะมันจับไม่ได้ คือกล้องมุมกล้องมันไม่ถึงตรงข้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่มีหลักฐานแล้วก็ ไม่รู้ว่าใครที่เป็นคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีมีบุคคลต้องสงสัยอยู่ในหมู่บ้านเพราะว่ามันจะมีไม่กี่คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถเอาผิดเขาได้ คืออยากฝากถึงผู้หญิงที่อยู่คนเดียว เพราะว่าส่วนตัว อยู่คนเดียว แต่ไม่เคยระวังเลย เพราะคิดว่าหมาไทยหลังอานหน้าบ้านน่ะ เขาดุแล้วจะไม่มีใครสามารถเข้ามาในรั้วบ้านได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง บ้านที่เราอยู่อยู่ในชุมชนเลยนะคะ อยู่กลางหมู่บ้านเลย มีหมู่บ้านติดกันไม่ได้อยู่ที่เปี่ยวเลย แล้วหมาก็ดุมาก แต่โจรก็ยังกล้าเข้ามา เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้คนที่อยู่คนเดียวระวังมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสมัยเนี้ยโจรมันไม่ได้กลัวอะไรเลย นี่ขนาดมีบ้านหมู่บ้านติดกัน ไม่ได้อยู่หลังเดียว แล้วก็มีหมาดุ คือในขณะที่หมาเห่า โจรมันก็ยังงัดหน้าตาเฉยเลยค่ะ ไม่ได้สนใจหมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบอยากที่ลงคลิปอะอยากให้ผู้หญิงที่อยู่คนเดียวอะระวังระวังตัวให้มากๆ แล้วมีอาวุธหรือว่ามีอะไรที่เซฟตัวเองได้เยอะๆจะดีที่สุดเลยค่ะ